สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม เป็นบรรยากาศหลังจากจบเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งไทยเราเป็นแชมป์จ้า เป็นแชมป์สมัยที่สามนั่นเองนะครับ หลังจากจบเกมการแข่งขันนักกีฬาทุกคนต้องเดินทางกลับที่พักนะ ไปพักผ่อนก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับนะครับ มารอ มาเฝ้ารอ รอส่งนักกีฬาขึ้นรถนั่นเอง บรรยากาศแบบคลึกครื้นมาก เหล่าบรรดาแฟนคลับมารอกันตะโกนเรียกหาโน่นนี่นั่นนะครับ พร้อมกับมีของฝากมากมาย feel ดารา feel ซูเปอร์สตาร์เลยทีเดียว น่ารักมากๆ อีกหนึ่งโมเมนต์นะครับ ที่แอดมินรู้สึกประทับใจมากๆ คือพรพรรณ เกิดปราชญ์เดินเคียงคู่กันกับเจเจนุศราต้อมคำ พรพรรณเนี่ยก็หอบข้าวของพรุงพรังนะครับ น่าจะเป็นข้าวของจากแฟนคลับ แล้วก็สัมภาระส่วนตัวด้วย โสรยาพรหมล่าจ้า โสรยาพรหมล่าเดินมานะ คุณแม่นั่นเองว่าที่คุณแม่เดินมา เห็นพรพรรณถือของเยอะ พรุงพรัง อาสาช่วยถือของ น่ารักมากๆ เนี่ยก็เป็นความสัมพันธ์ของสามมือเซตสาว โสรยาพรหมล่า พรพรรณ เกิดปราชญ์ เจเจนุศราต้อมคำ โอ้โห ในโมเมนต์ช่วงเวลาเสี้ยววินาที แต่ว่าประทับใจมากความประทับใจต่อมานะครับ เป็นช่วงมอบรางวัลพิเศษ นิชิกาวะเอ่ย ผู้เล่นของจีนเอ่ยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงทีมไทยด้วย ก็แท็กมือการแสดงความดีใจ แสดงความยินดีให้กับกันและกัน โอ้โห นิชิกาวะญี่ปุ่นน่ารักมาก แอดมินชอบเป็นพิเศษนะครับ นิชิกาวะเขาสนิทกันกับแนนทัดดาวนึกแจ้งมาก เพราะว่าเล่นสโมสรเดียวกัน เจ ที Marvelous นะครับ ทีนี้ก็ต้องรอดูว่าปีนี้แนนทัดดาวนึกแจ้งจะเล่นสโมสรไหนนะครับผม ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย ประทับใจชื่นมื่นดีใจกันทั่วประเทศ คุณค่าที่เราคู่ควร รายการต่อไปก็คือคัดโอลิมปิกนั่นเองที่ประเทศโปแลนด์ รายการคัดโอลิมปิกเนี่ยต้องแบบแฟนพันธุ์แท้จริงๆ เพราะว่าน่าจะเล่นดึกดื่นข้ามคืนพอสมควร เวลาของโปแลนด์จะค่อนข้างห่างจากเวลาของไทยเยอะมาก เราอาจจะต้องแบบเป็นหมีแพนด้าก็ได้นะครับ ก็เชียร์กันด้วยนะทุกคน คัดโอลิมปิก อยู่เคียงข้างนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอยู่แล้ว